งานแล้ว เดี๋ยวเราโทรหาลูกค้ากันก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่เรียกลาลาบุ๊บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ให้เข้าไปรับสองจุดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปรับเป็นอะไรบ้างพี่
ค่ะจะ มันจะเป็นอันแรกอะมันจะเป็นพวก เยลลี่เป็นพวก ผลไม้อบแห้ง
โอเค
ร้านร้านยุพินเนาะ
ครับ
ยุพินมะขามเสร็จแล้วก็ขับวนออกไปตรงทางออกหลังตลาดผัก
ครับ
มันจะเป็นร้านถุงชื่อโชคเทพบัญชา
โอเค
ค้าเจริญอะไรสักอย่างร้านใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็บอกเขาว่ามารับของ เดี๋ยวพี่จะส่งส่งบิลไปให้เนาะ
อ๋อโอเคได้ครับ โอเค
โอเคค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ไป นี่เราก็โทรหาลูกค้า confirm เรียบร้อย ไปเราเข้าไปรับของกันครับ ไปรับของจุดที่หนึ่ง อยู่ตลาดไทยครับ อันนี้ก็มาถึงจุดที่หนึ่งแล้วเราขึ้นของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับ งานจุดที่สองกันครับ ไป รอขึ้นงานแป๊บหนึ่งครับ พี่เขาจัดงานก่อนครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่เขากำลังเอาของมาครับ อันนี้ซื้อของ จุดที่สองเสร็จแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวไปส่งของลูกค้ากัน นี่ก็คลุมผ้าให้ลูกค้าเรียบร้อย ให้มันเบ็ดเสร็จเดี๋ยวฝนมันตกไปเดี๋ยวไปส่งของลูกค้ากันครับ เดินของที่ตลาดไทยสองที่ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปส่งที่สาทรกันครับ
เลี้ยวซ้าย
โอเคครับ ไปครับเดินทางครับ ส่งของ อันนี้ก็มาถึงลูกค้าแล้วเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าก่อน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ผมลาลาบูบอกของมาส่งอะครับพี่
ค่ะถึงไหนแล้วคะ
ไอ้ร้านพี่อยู่ตรงไหนล่ะครับผมตอนนี้ผมอยู่ตรงข้างไอ้ตรงตรงข้ามกับเซเว่นอะพี่
ค่ะซอยตรงข้ามเซเว่นนะคะ
ซอยเล็ก
ตรงซอยสีน้ำตาลค่ะ
ซอยสีน้ำ
บ้านเลขที่สามห้าทับแปดค่ะ
อ๋อมันเป็นบ้านใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะ
ซอยซอยตรงข้ามกับเซเว่นเลยใช่ไหม
ค่ะ ประตูซอยสีน้ำตาลเห็นไหมคะถ้าพี่มาเจอเซเว่นตรงข้ามเลย
อ๋อ ใช่ เพราะว่าอยู่ไอ
ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคร้าน ขาอยู่ข้างหน้าไป ถูกแล้ว อันนี้ก็มาถึงของลูกค้าแล้วเดี๋ยวรอลูกค้าลงของแป๊บหนึ่ง โอเคครับรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ลงของลูกค้าเสร็จแล้วลูกค้าลงของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับงานใหม่กันต่อ อันนี้ก็ส่งงานลูกค้าเสร็จแล้ว เนาะ ไอเงินเป็นไอเครดิต เนาะไอเครดิตก็ มันก็ดีอย่างหนึ่ง มันก็ ไม่ต้องเก็บเงินลูกค้า แล้วเราไม่ต้องคิดว่าลูกค้าจะไม่จ่ายสบายใจได้ แต่มันก็เสียอย่างหนึ่งกว่าจะถอนเงินได้ อีกวันหนึ่ง ถอนวันนี้ได้พรุ่งนี้ เนาะ เออตามระบบของเขา เข้าใจนะครับ อย่างนี้เราก็จบงานได้ครับ เดี๋ยวเราไปรับงานใหม่กันต่อ โอเคครับอันนี้ก็จบให้ห้าดาว โอเคครับ